โดนตม.กักตัว แต่กะโทษคนอื่น ว่าไปแจ้งจับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับก็ได้มีโอกาสไปโลดแล่นตามแพลตฟอร์มต่างๆในโลกโซเชียลนะครับ เพื่อที่จะหาข่าวมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับนะครับ ก็ไปเห็นทั้งภาคฟัง เอฟ ซี ของหมอลำสาวได้มีการประโคมข่าว ตามเพจนะครับ ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ เพจไร้หลักไร้ราคา ยังเพจ ป้าหนิงที่เคนะครับ ที่ได้มีการประโคมข่าวแล้วก็ส่งต่อกันอยู่ ได้หลายเพจนะครับ ในกรณี ที่ เป็นปัญหานะครับเกี่ยวกับการเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายนะครับ นั่นก็คือทางหมอลำสาวโดนกักตัวที่ ประเทศเดนมาร์กนะครับ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากรณีที่นะครับ อาจจะ มีข้อสงสัยก็เลยต้องสอบสวนนะครับ งานนี้กับประโคมข่าวการสนุกสนานแหละครับ แต่ก็ บ่พลาดนะครับที่จะลง เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยเฉพาะเพจอีปะหนิงนะครับ ชัดเจนแต่ผมก็ไม่อยากให้ค่านะครับ แต่ว่า มันเป็นข่าวที่เกิดจริง แล้วก็เว้าใส่ร้ายป้ายสีนะครับ แต่ว่าก็มีเพจที่เป็นเพจคนไทยนำกันเนี่ยแหละครับ ไปรับลูก นะครับ ไปรับส่งทอด การต่อๆมา ตามที่ขึ้นให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่แหละครับ การเข้าเมืองนะครับ โดยผิดกฎหมายหรือเข้าเมืองแต่ละประเทศเนี่ยเป็นธรรมดาครับที่ตม.ประเทศนั้นๆ เขาจะเคร่งครัด ในการที่จะยื่นตรวจสอบหรือขอตรวจสอบแล้วก็สอบสวน บุคคลต่างๆ ที่จะเข้าประเทศเขานะครับ การที่ตม.เขาซุ่มตรวจนะครับ แล้วไปเว้าภาษาของเขาบ่ได้จังซี่ ไปเงอะเงอะงะงะจังซี่ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ นะครับตม.เขาจะกักตัวไว้ก่อนเพื่อรอการสอบสวนว่าเขามาเมือง มาท่องเที่ยวมาทำงานหรือมาอะไร แล้วมีใครในประเทศนั้นๆเป็นคนการันตีได้บ่ซึ่งเหตุการณ์นี้ตามที่ผมเข้าไปอ่านกับบ่นานครับ ผู้จัดก็มีการได้มาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าการันตี ตม.เขาก็ปล่อยเท่านั้นเองครับ มันเป็นธรรมชาติมากๆนะครับโดยเฉพาะในแถบประเทศยุโรปนะครับ การเข้าเมืองของเขาอาจจะเคร่งครัดอาจจะขอตรวจสอบโน่นนี่นั่นเพิ่มเติม นะครับ ภาษาก็เป็นอีกเรื่องนึงครับถ้าเราสื่อสารกับเขาบ่ได้เบ้ากันคนละภาษาเบ้ากันบ่ฮู้เรื่อง นะครับเขาถามว่ามาเฮ็ดอิหยัง ไปตอบบ่ได้เว้าบ่ได้เงื้อๆงะ ก็เป็นธรรมดาครับที่เขาตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนนะครับต่อให้คุณจะใส่พาสปอร์ตอิหยังก็ตามแต่ถ้ามันผิดประเภทพามันหลบหนีเข้าเมืองแล้วมันก็สิเป็นปัญหาต่อประเทศเขาเขาก็เป็นธรรมดาละครับที่ต้องมีการกักตัวไว้ก่อน แล้วพอมันเป็นกรณีจังซี่ นะครับก็พากันไปเต้าข่าว นะครับ แต่ก็พากันประโคมข่าวว่าคนอีกฝั่งหนึ่งไปแจ้งความ ไป ให้เจ้าหน้าที่ นะครับแจ้งจับ คนนั้นคนนี้ นะครับ อยากสิบอกอย่างหนึ่งครับ เลขพาสปอร์ตนะครับ มันบ่แม่นเลขที่สามารถที่จะเผยแพร่ ได้ทั่วไปในสาธารณะนะครับ นะครับ สื่อก็เป็นสื่อคนไทยยากนะครับที่เขาจะมาใส่ใจเพราะคุณไม่ใช่คนดังครับ คุณเป็นใครครับถึงต้องทำกันขนาดนั้นต้องไปแจ้งจับเพื่ออีหยังครับ คือตะกะมันบ่ได้เลย นะครับตะกะไม่ได้ ด้วยประการทั้งปวงครับ ไอ้การคอมเมนต์กันสนุกปากข้างล่างนี่มันบ่งบอก นะครับและก็ชี้ชัดว่าคุณหมายถึง เอฟ ซี ใครในการที่ไปกล่าวหาว่าไปแจ้งจับนี่ แล้วบอกว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนแจ้งว่าหู้ได้จังไดครับว่าเจ้าหน้าที่เขาแจ้ง มีหยังยืนยันครับ มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่หรือไม่ แล้วคนที่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขารู้เลขพาสปอร์ต ของคนคนนั้นได้ยังไง แต่กะนะครับผิดเพี้ยน ไปหมดครับอยากจะเล่นอยากจะประโคมข่าวเต่าข่าว นะครับโดยเฉพาะ เพจอีป่าไล่ราคา ชี้ชัดชัดเจนเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนสั่งการ เลอะเทอะกันนะครับ สิ่งนี้ และก็คลิปนี้ที่ผมนำเสนอนะครับผมบอกแล้วครับว่าตัวผมเองส่วนตัวผมเองครับ ผมเป็นคนมักความเป็นจริงครับ ถ้าจะเล่นก็เล่นข่าวจริงๆครับ เอามาเลยไผไปแจ้งจับ เอามาเลยเจ้าหน้าที่คนใดเป็นคนบอก เป็นคนแจ้ง เว้าจังสี่ไผก็เว้าได้ครับ อย่างที่ผมย้ำไปเมื่อกี้ คุณเป็นใครครับ ดังขนาดไหนมีชื่อเสียงแค่ไหน และก็มีความสำคัญอะไรที่คนเขาจะไปแจ้ง จับนะครับแจ้งตม.ให้กักตัว เพื่ออีหยังครับ ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นครับ ปล่อยให้ตายเองเลยครับไม่ต้องไปยุ่งว่าต้องไปอันนั้นเขาไม่ทำขนาดนั้นหรอกครับคนเฮามันจะดับมันดับด้วยตัวเองครับ และผมก็เชื่อมันครับไม่มีใครทำแบบนั้นแน่นอนไปแจ้งจับไปแจ้งตม.เนี่ย มันเป็นธรรมชาติมันเป็น กรอบ ธรรมเนียมเขา นะครับกฎหมายเขาที่เขาจะยื่นหรือนะครับสุ่มตรวจคน ต่างด้าวหรือคนต่างประเทศที่จะเข้าเมืองเขา เป็นธรรมดาครับ ยิ่งไปตอบโต้ภาษากับเขาบ่ได้ตอบคำถามเขาบ่ได้ แงงไปไกลครับ เขาแหงล็อกตัวทันทีเลย นะครับฉะนั้นแล้ว ผมเชื่อว่างานนี้ บ่มีไผแจ้งจับหรอกครับบ่มีไผแจ้งตม.หรอกครับ แต่เต่าข่าวกัน หวังประโคมข่าวกันสุดท้ายเพื่อหยังครับ รับบทผู้ถูกกระทำ นี่แหละครับผมเลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารอยากให้เอาความเป็นจริงมาเล่นกันครับ ใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้ มันไหลราคาครับ โดยเฉพาะอีเพจป้าแก่ๆไหลราคาคนนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ